มา มารวมกันนะทุกคน สามสิบ คู่ ดูซิว่าไม่ใช่ สามสิบ คู่สิ สี่สิบสาม นะ สี่สิบสาม โอเค มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะ เอาทองมาย่อย เอาการ์ดวัตถุดิบมาย่อยให้เป็นประโยชน์นะ ก็มีทองเหลือๆก็ใช้ใช้ไปนะทุกคน ตัวที่อยากได้ก็คือ ก็ตัวที่ยังไม่มีนั่นแหละนะ Winter Anubis Elise มาเลยมา ส่วนตัวที่ไม่ อีโว เราไม่มีแค่รีมัสตัวเดียวนะ ส่วนวัตถุดิบไม่ต้องมีนะ <laughs> เพราะว่าวัตถุดิบไม่ต้องเอานะ เพราะว่าเราปิดเว้นแล้วนะ ไม่ต้องเอามานะวัตถุดิบ โอเค สี่ตัวนะที่เราต้องการ ก็อยากได้เอลิเซ่นะ สวยดีนะ มาคู่แรก ฮันแชยอง โอ้ย เรามีเวอร์ชัน อีโว แล้ว ไม่ต้องการแล้ว ฮันแชยอง คู่ที่สอง <laughs> ฮันแชยอง คู่ที่สาม จะได้ อีโว กับเขาบ้างไหมเนี่ย ไอซ์เลอบัง เจ้าแม่แห่งการรวม ตัวที่มาทุกเว้นนะ เว้นรวมอะ รีมัส อ่ะมาละ ตัว อีโว ที่เราไม่มีตัวเดียว ทีนี้เราเหลือสามตัว เอลิเซ่ อนูบิส วินเทอร์ นะทุกคน จะได้ไหมเนี่ย รีมัส รีมัส ไม่เอาแล้ว โอ้โห มาซ้ำๆเลยอ่ะ เหมือนมันแกล้งอ่ะทุกคน แกล้งกันปะเนี่ย ฮันแชยอง จะมาอยู่สองตัวจริงๆหรอ โกลเด้นไมอาร์ก็ได้อะ ถึงเราจะมีแล้ว ไอซ์เลอบัง สามตัวนี้เลยนะ สลับกัน เอลิเซ่ก็ได้นะ เอาจริงๆ เอลิเซ่มันควรรวมได้ง่ายๆ หรือไม่ก็เป็นตัวแจกไปแล้วก็ได้นะ มันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> เอลิเซ่ รีมัส แต่ตัวมันสวยอะเราชอบ แต่ได้ก็ได้ยากจริงๆ เอลิเซ่ โกลเด้นรีมัส มาทั้งรีมัส มาทั้งโกลเด้นรีมัสเลย รีมัส น้ำตาจะไหลนะ ไอซ์เลอบัง มีตัวอื่นไหมเนี่ย ใส่มาสี่ตัวใช่ไหม อีตัวหน้าปกนี่ไม่ออกเลยนะทุกคน ฮันแชร์ พอแล้วฮันแชร์ นี่เรานั่งเสียทองไปสิบ ยี่สิบล้านเลยนะ เพื่อรวมเนี่ย การ์ดวัตถุดิบก็หายจะไปหมดคลังละ ไม่เป็นไรละกัน ถือว่าย่อยการ์ดนะ มีเยอะก็ไม่ดีหรอกการ์ดอะ รีมัด มารัวๆเลยครับทุกคน ฮันแชร์ ฮันแชร์ระยอง สลับกันดูสองตัวเนี่ย ฮันแชร์อีกแล้วนะทุกคน เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ย เปอร์เซ็นต์ต่ำสุดใช่ปะฮันแชร์เนี่ย โกลเด้นนะ ฮันแชร์ ฮันแชร์ เออ ใช่ ฮันแชร์ เปอร์เซ็นต์ต่ำ ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ต่ำสุด เปอร์เซ็นต์ออกเยอะสุด ไอ้ที่อยู่ล่างอ่ะ คือเปอร์เซ็นต์ออกเยอะสุด แต่เขาเอาวัตถุดิบไปอยู่ข้างล่างนะ โอ้โห ได้ตัวใหม่ที่ เก่าที่แตกต่างบ้างนะ ชีเอล แต่เรามีแล้วไง โกลเด้นรีมัสอีกแล้ว โกลเด้นรีมัส ฮันแชร์นะ ไม่แปลกนะที่จะออกดี เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ต่ำ ไม่ใช่ เปอร์เซ็นต์ออกสูงมากนะ ไอซ์เลอบัง โอ้โห มารัวๆเลยนะ ฮันแชร์อีกแล้ว ไอซ์เลอบังอีกแล้ว ไอซ์เลอบังอีกแล้ว ฮันแชร์อีกแล้ว ฮันแชร์อีกแล้วนะทุกคน ไอซ์เลอบัง จะได้ อีโว สักตัวบ้างไหมเนี่ย สี่สิบคู่เลยนะ สี่สิบสามคู่เลยนะ โกลเด้นรีมัส ฮันแชร์ไดยอง จะหมดละ ใกล้จะหมดละ ไอซ์เลอบัง อ่ะ เอาเข้าไป ไม่หวังละ ไม่หวังตัว อีโว สักตัวแล้วนะทุกคน มาก็มาไม่มาก็ไม่มา เอลิเซ่อะขอบ้างได้ไหม <laughs> เอลิเซ่มาเถอะ เป็นแค่ตัว อีโว ทำไมกักจัง อ่ะ คู่สุดท้าย เอลิเซ่ เอลิเซ่ โอ้โห เรียบร้อย